สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมไม้มงคลโบราณอีกตัวนึงนะคะ เขาเรียกว่า เศรษฐีขอดทรัพย์นะคะ อันนี้ยังไม่ขอดเท่าไหร่นะคะ ถ้าขอดจริงๆ ใบเขาจะขอดแบบนี้เลยทุกใบเลยนะคะ นะเศรษฐีขอดทรัพย์นะคะ ลักษณะใบ เหมือนกับใบหอมนะคะเพื่อนๆ เหมือนใบหอมเลย เหมือนใบกระเทียมนะคะ เหมือนใบกระเทียม ลักษณะแบนแล้วก็เรียวยาวนะคะ เศรษฐีขอดทรัพย์ซึ่งเป็นว่านนะคะ เป็นไม้มงคลโบราณ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ซึ่งก็คงจะหาได้อยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ ซึ่งคนโบราณเชื่อว่าถ้าใครนำมาเลี้ยงหรือนำมาไว้ในบ้านแล้วก็จะช่วย ทางด้านเกี่ยวกับการเงินการทองนะคะ มีโชคมีลาภเนาะเงินทองที่ชักหน้าไม่ถึงหลังนะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะมีอะไรเข้ามา เงินทองขาดมือนะ หรือชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะเงินทองขาดมือก็เพื่อนๆลองหามานะคะเดี๋ยวก็จะมีอะไรดีๆเข้ามา สำหรับเศรษฐีขอดกอดทรัพย์ไม้มงคลโบราณนะคะ อันนี้อันนี้ก็ถือยังไม่ขอดเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นบางใบเขาก็จะเริ่มขอดขอดเองนะคะขอดอย่างนี้เลย เขาจะม้วนเอง นะคะ เศรษฐีขอดกอดทรัพย์ อ่าเศรษฐีขอดเศรษฐีขอดทรัพย์นะคะเพื่อนๆตัวนี้เศรษฐีขอดทรัพย์นะคะคนละอย่างกัน เศรษฐีขอดทรัพย์ดูตัวนี้เริ่มแล้วใบก็จะเริ่มขอดทรัพย์ สำหรับการขยายพันธุ์นะคะ อ่าลำต้นก็จะเหมือนกับ เหมือนกับกระเทียมนะคะเหมือนกระเทียมเลย นะคะถ้าเวลาเราจะขยายพันธุ์เราก็ขุดออกมา ก็จะมีหัวเหมือนหัวกระเทียมเหมือนหัวหอมทั่วไปนะคะ แล้วเราก็นำมาปลูกนะเพื่อนๆเราก็จะได้ตัวนี้ สำหรับดินที่ใช้ปลูกก็จะชอบดินร่วน ดินร่วนดินใบมะขามดินก้ามปูนะคะดินที่ มีน้ำไหลผ่านสะดวกนะคะ ก็ปลูกได้ในทุกสภาพนะคะยกเว้นดินเหนียว นะคะเขาจะชอบแบบนี้นะเพื่อนๆ ถึงแล้งไม่ตายแล้งไม่ตายเพราะว่าถ้าใบยุบหัวยังอยู่นะคะหัวเขาจะอยู่ใต้ดิน หัวเขายังอยู่นะคะ นะเศรษฐีขอดทรัพย์สวยงามมากๆอันนี้ก็กำลังแตก กำลังแตกนะคะเพื่อนๆลองมาดู แยกได้หลายต้นเลยเศรษฐีขอดทรัพย์ ตรงนี้ยังไม่ขอดเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเราเพิ่งได้มานะคะ เงินทองขาดมือ ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ เพื่อนๆลองใช้ ลอง อนำตัวนี้มาไว้ในบ้านนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งไม้มงคลโบราณ ค่ะพี่กันตรีก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจด้วยดีตลอดนะคะ และก็ ช่วยติดตามผลงานทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ วันนี้พี่กันตรีก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ